สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ แอปพลิเคชั่น ดรอปริช นะครับผม วันนี้ก็เช่นเคยครับผม ก็มีรายได้เด้งมา เด้งมาแบบวินาทีเลยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆอยากจะมีรายได้แบบ วันละพัน สองพัน สามพัน ก็สามารถที่จะ เอ่อเข้ามาเป็น partner กับแอป ดรอปริช ได้นะครับ เราไม่ต้องขายของนะครับแอป ดรอปริช จัดการให้หมดนะ เราเข้ามาทำการตลาด หาลูกค้าให้กับแอป ดรอปริช นะครับผม เอ่อเราก็รับกำไร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ เอ่อ ดรอปริช มีหน้าที่ เอ่อจัด จัดสินค้าไว้ให้ในแอป ดรอปริช นะครับผม ในแอป ดรอปริช เนี่ยมีสินค้า สุขภาพและก็เครื่องสำอางความงามนะครับผมสองหมวดหมู่นะครับผม ดังที่สไลด์นะครับผม เราเข้ามาทำการตลาดหาลูกค้าให้แอป แล้วก็รับกำไร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับผม แล้วก็มี cashback ค่าสอนทีมอีกนะครับผมนะ ลึกลงไปห้าชั้นนะครับ นะครับผม เยี่ยมมากๆ เราหาลูกค้าให้กับแอปอย่างเดียว ดรอปริช กรุ๊ป ทำหน้าที่ จัดแจงสินค้าไว้ในแอปพลิเคชันทุกอย่างเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นสต็อกสินค้า ไปผลิตสินค้า จัดส่งให้กับลูกค้า มีระบบ train งาน ทั้งคนเก่าและคนใหม่นะครับ โดยเจ้าของระบบนะครับผม จะมาไลฟ์แล้วก็แบ่งปัน แล้วก็จะมีผู้สำเร็จจาก คนที่เข้ามาก่อนแล้วก็คนที่เข้ามาแป๊บๆแล้วก็ทำแล้วก็ เกิดผลลัพธ์เกิดผลลัพธ์ที่ชัดเจนแล้วก็ ผลลัพธ์ที่มากนะครับผม สัปดาห์ละ สองสามหมื่นสี่หมื่นจนถึงหลักแสนนะครับผม วันละหมื่น วันละหลักพันสองพันสามพันสี่พันห้าพันจนถึงหลักแสนต่อวันนะครับผม ก็สามารถที่จะ เกิดขึ้นได้ใน ดรอปริช นะครับผม นะครับเราเข้ามาซื้อสินค้าหนึ่งชิ้น แค่พันสองนะครับผม เราก็มีลิงก์มีลิงก์นะครับผมมีลิงก์ มีลิงก์สร้างธุรกิจของเราเองนะครับ เราแชร์ลิงก์ออกไปนะครับผมให้กับผู้คนสมัคร เขาสมัครภายใต้ลิงก์ของเราเขาก็จะเป็นลูกค้าเราตลอดไปนะครับ เมื่อเกิดเขาซื้อสินค้าเมื่อไหร่กำไร ครั้งแรก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเด้งมาหาเราทางหลังบ้านนะครับเราสามารถที่จะเบิกถอนเงินได้แบบเรียลไทม์นะครับผมภายในหนึ่งนาทีเลย และที่สำคัญ เมื่อ เราซื้อครั้งแรกปั๊บแล้วใช่ไหมครับผม สินค้าทั้งระบบ ครั้งต่อไป เราจะได้รับส่วนลดทั้งระบบเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ว้าวไหมล่ะ ไปซื้อที่อื่นครั้งแรกไม่ลดครั้งที่สองไม่ลด ครั้งครั้งต่อไปก็ไม่ลดแต่ที่ Droprich ครั้งแรกไม่ลดก็จริงนะครับผม แต่ครั้งที่สองเราก็ลดทั้งระบบนะครับผม แถมยังได้ลิงก์ทำธุรกิจด้วยนะครับผม ต่อยอดทางธุรกิจได้มีรายได้ที่จะ มา เป็นเป็นอาชีพเสริมหรือว่า อาชีพหลักเลยก็ได้นะครับผม นะ โอเคนะครับวันนี้ก็มา แบ่งปันกับเพื่อนๆสำหรับท่านใดที่ อยากมีรายได้เสริมหรือว่าอยากมีรายได้เพิ่มจากงานประจำหรือว่าว่างงานอยู่ จะทำเป็นอาชีพหลักเลยก็ได้นะครับผมที่ Droprich ยินดี ต้อนรับทุกท่านนะครับผม ทำ Droprich ไม่ยากเลยนะครับผมเข้ามาเรียนรู้ แค่เรียนรู้แล้วก็ใช้เวลาในการศึกษา เทคนิค การสร้างลูกค้าแล้วก็วิธีการแบ่งปันเพื่อนๆมา Droprich ไม่ต้องลง ใช้เงินเยอะนะครับผม แค่ใช้แรงและก็เวลาในการ สร้างลูกค้านะครับผมแค่นี้ก็ สามารถที่จะ รับรายได้กับ Droprich แบบสบายๆเลยครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ มาแบ่งปันแค่นี้ครับถ้าสนใจก็สามารถทักแชท มาหาผมได้นะครับยินดีแบ่งปันทุกท่านนะครับ